เสร็จแล้วค่ะ แกงกะทิสายบัวเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาจ้าวันนี้ยายหลานชาแนลจะมาทำต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนะคะ ก่อนอื่นค่ะ นี่ค่ะ ล้างสายบัวให้สะอาดแล้วเอาไปลอกแล้วก็หักแบบนี้นะคะ หักแบบนี้ เรามาตั้งไฟมาลวกสายบัวก่อนนะคะ ตั้งไฟแบบนี้ก็บีบมะนาวใส่ซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาสายบัวลงลวกนะคะ ลวกนะคะไม่ใช่ต้ม ลวกสายบัว เราบีบน้ำมะนาวใส่เพราะว่าไม่ให้สายบัวดำนะคะ ลวกนะคะ ลวกสายบัวนะคะ ยาวไปหักก่อน ลวกเสร็จแล้วนะคะ ลวกสายบัว มาตำเครื่องแกงกันค่ะ ต้มสายบัวนะคะ ใส่พริกไทยจ้าโขลกพริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ด ต้องใส่เยอะหน่อยถึงจะมีรสชาตินะคะ ใส่น้อยมันจะไม่มีรสชาติ มีพริกไทยนะคะ พริกไทยแล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดง หอมไทยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลงไป โขลก แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ กะปิช้อนหนึ่ง โขลกพอหยาบๆนี่นะคะ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากค่ะ มาจ้าต่อกันจ้า ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปนะคะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไป เปิดไฟอย่าให้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรง กะทิมันจะแตกมันค่ะ มันจะไม่อร่อย ถ้ากะทิแตกมัน ใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไปเลยค่ะ ก็มีกะปิหอมแดงแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟเบานะคะ ไฟเบาไฟเบานะคะ ของที่เราเตรียมไว้ก็จะมีนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็พริกกับใบมะกรูดใส่ไปเพื่อให้สีสัน ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเลย เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป น้ำตาลมะพร้าว โอ้ยอย่าเพิ่งเดือดอย่าเพิ่งเดือดอย่าเดือดอย่าเดือดอย่าเดือด ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ ทัพพีหนึ่ง ไม่ต้องให้ออกเปรี้ยวมากนะคะ ชิมดู ให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไง ถ้ายังไม่นัวก็เติมน้ำปลานะคะ น้ำปลานี่ค่ะ1 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลา ชิมก่อนเพราะว่าเราใส่เกลือใส่กะปิแล้วนะคะ ถ้าไม่ชิมดูเดี๋ยว เพิ่มลงไปแล้วมันจะเค็ม ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ1 ช้อนชาค่ะรสดีช้อนชานะคะ คนๆพอกะทิหอมกับเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ นี่ค่ะ ใส่บัวลงไปนะคะบัวเราลวกแล้วไม่ต้องต้มให้นานนะคะ ใส่บัวลงไป เร่งไฟนิดนึงค่ะ เพราะว่าเอาบัวลงไป ปลาทูใส่ที่หลังนะคะ น้ำจะเดือดใส่ปลาทูลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปลาทูเราแกะแล้ว ปลาทู2 เข่งนะคะแกะเรียบร้อย น้ำเดือด นิดนึงแล้วก็ใส่นี่ค่ะให้มีสีสันนะบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะพริกกับใบมะกรูด ใส่เป็นสีสัน ให้น่าทานนะคะ เพิ่มรสชาติ นี่ค่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะก่อนจะยกลงแล้วก็ใส่ หัวกะทิ นิดนึงค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ แกงกะทิสายบัว